คุณคลายเข็มขัดนิรภัยกับที่นั่งและยืนขึ้น เหยียดแข้งเหยียดขาหลังจากเที่ยวบินอันยาวนาน คุณมุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำและคิดว่าจะล้างหน้าล้างตาสักหน่อย ทันใดนั้นตัวคุณก็ลอยกลางอากาศ กระเป๋าบินว่อนรอบตัว รู้สึกเหมือนโลกกำลังจะถึงจุดจบ คุณอยู่เหนือพื้น 9,000 เมตร และกำลังจะพุ่งลงไปโหม่งโลก แล้วก่อนที่คุณจะมีเวลาคิดมากกว่านี้ ทุกอย่างก็มืดสนิทไป ในช่วงต้นปีคริสตศักราช 2001 เครื่องบินโบอิ้ง 747 ขนาดมหึมาบรรทุกผู้โดยสารกว่า 400 คนขึ้นจากสนามบินนานาชาติฮาเนดะโตเกียว เที่ยวบินดำเนินไปเหมือนปกติจนกระทั่งไปถึงความสูง 12,000 เมตร และเร่งความเร็วขึ้น มีอาหารมาเสิร์ฟ ผู้โดยสารก็ตื่นอยู่และเป็นเหมือนที่เคยเป็นในเที่ยวบินเดินทางอื่นๆช่วงก่อนหน้านิดหน่อยในวันเดียวกันนั้น เที่ยวบินสายการบินญี่ปุ่นระหว่างปูซาน ประเทศเกาหลีใต้และโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เพิ่งดำเนินการอย่างเดียวกัน เครื่องนี้เล็กกว่า มีผู้โดยสารราว 250 คน ซึ่งเริ่มเร่งความเร็วเช่นกันเมื่ออยู่ที่ความสูงราว 11,000 เมตร เครื่องบินทั้งสองลำมีเส้นทางการบินเหมือนกัน ห่างกันเพียงแค่ 600 เมตร และต้องไปพบกันเหนือเกาะฮอนชูประเทศญี่ปุ่น ทั้งสองลำต่างเข้าใกล้จุดตัดนั้น เมื่อนักบินเครื่องโบอิ้ง 747 สังเกตเห็นว่าตัววัดเพื่อเลี่ยงการปะทะไม่ทำงาน นี่เป็นช่วงที่เขาเริ่มรู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น หนึ่งในหลักการที่สำคัญที่สุดของการเดินทางทางอากาศสมัยใหม่ คือการประสานงานของการควบคุมจราจรทางอากาศ ทุกเที่ยวบินจะได้รับการจับตามอง และนักบินจะได้รับคำแนะนำถ้ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น วัตถุประสงค์ทั้งหมดของการควบคุมจราจรทางอากาศ คือการจัดแจงเที่ยวบินให้ดี เพื่อให้ไม่มีทางเกิดการปะทะกัน เครื่องบินยุคใหม่ทุกลำจะสร้างขึ้นโดยมีจอตรวจจับการปะทะ แต่ก็ไม่เคยต้องใช้เพราะเหตุผลนี้ ระหว่างที่ตัววัดจับการปะทะส่งสัญญาณ ฮิเดกิ ฮาชิทานิ เจ้าหน้าที่วัย 26 ปี กำลังนั่งอยู่หลังเรดาร์ที่หอควบคุม คอยดูแลเที่ยวบินทั้งสอง ความเครียดของการที่ต้องจับตาดูเครื่องบินกว่า 10 ลำท่วมท้นตัวเขา จึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่เขาไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ลำพังตัวคนเดียว โดยไม่มีหัวหน้าคอยควบคุมสั่งการได้ เมื่อเขาสังเกตเห็นแนวโน้มที่อาจเกิดการปะทะ เขาก็ตรงไปป้องกันหายนะ เขาติดต่อเที่ยวบินจากปูซานที่กำลังบินเพดาน 11,000 เมตรอย่างรวดเร็ว และบอกให้เขากดหัวลงต่ำ พยายามเพิ่มช่องว่างระหว่างเครื่องบินให้ใหญ่ขึ้น แต่ถึงเขาจะรวดเร็วแล้ว ฮาชิทานิกลับทำเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ที่เลวร้าย เขาติดต่อเครื่องบินผิดลำ แทนที่จะบอกให้เครื่องบินโบอิ้ง 747 ลดเพดานบิน นักบินอีกเครื่องทำตามคำแนะนำของเขา และลดระดับเครื่องจาก 12,000 เมตร มาที่ 11,000 เมตร ความสูงระดับเดียวกับเครื่อง 747 เครื่องบินทั้งสองลำตรงเข้าหากันด้วยความเร็ว 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนเส้นทางที่จะเกิดการชนปะทะ ตอนนี้ฮาชิทานิเริ่มตื่นตระหนกแล้ว เมื่อเขาสังเกตว่าเที่ยวบินจากปูซานไม่ได้ลดระดับลงเลย เขาก็รีบแนะนำให้เลี้ยวขวา แน่นอนว่านักบินก็ทำตามคำแนะนำของเขาไม่ได้ เพราะคำสั่งพวกนั้นส่งไปผิดลำด้วยเหตุผลบางประการที่ไม่มีใครรู้ คำสั่งที่บอกให้เลี้ยวขวาไม่ไปถึงเครื่องลำไหนเลย การสื่อสารจากหอควบคุมการจราจรทางอากาศขัดข้อง และนักบินก็ไม่รู้เลยด้วยว่าพวกเขาตกอยู่ในอันตรายขนาดไหน เมื่อเห็นฮาชิทานิตื่นตระหนกอยู่หลังแผงควบคุม หัวหน้าของเขาก็ตรงมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นและเข้าควบคุมสถานการณ์ เธอติดต่อเที่ยวบินจากปูซานและบอกให้ไต่ระดับขึ้นทันที ซึ่งน่าเหลือเชื่อมาก เมื่อเธอป้อนคำสั่งไป ปรากฏว่านั่นเป็นเที่ยวบินที่ไม่ได้ทำการในวันนั้น เครื่องบินทั้งสองลำจึงเพิกเฉยต่อเธอ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าข้อความนั้นหมายถึงพวกเขา อย่างน้อยที่สุดนักบินเครื่องบินโบอิงก็ตระหนักว่ามีเครื่องบินอีกลำมาใกล้ แต่ความเชื่อมั่นในการควบคุมการจราจรทางอากาศของเขาก็ช่วยปลอบประโลมเขาได้ แน่นอนว่าถ้าเกิดเรื่องย่ำแย่ขึ้น ใครบางคนก็คงส่งคำแนะนำมาถึงเขามากกว่านี้แล้วไม่ใช่หรือ ถึงจุดนั้นการปะทะกันก็เริ่มกลายเป็นสิ่งที่ดูยากจะเลี่ยงได้ แต่สำหรับผู้โดยสารบนเที่ยวบินทุกสิ่งดูเหมือนจะปกติ พวกเขาอาจกินขนม เหยียดแข้งเหยียดขา หรืออาจรอคิวเข้าห้องน้ำอยู่ ไม่ตระหนักโดยสิ้นเชิงว่าพวกเขากำลังอยู่บนเส้นทางที่บินตรงไปหาเครื่องบินอีกลำหนึ่ง โชคดีสำหรับผู้โดยสาร 600 กว่าคน นักบินได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี และมีความมั่นใจในสถานการณ์ที่อาจทำให้คนส่วนใหญ่แข็งทื่อไปแล้วนี้ได้ เขามองผ่านกระจกหน้า เห็นอะไรบางอย่างที่นักบินไม่ควรเห็นแม้แต่น้อย เครื่องบินอีกลำพุ่งตรงมาหาเขา ด้วยปฏิกิริยาอันว่องไวเฉียบแหลมและจิตใจที่สงบนิ่ง นักบินเครื่องบินโบอิงจับคันบังคับและพวงมาลัย พาเครื่องบินลงต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ในไม่กี่วินาทีก่อนเกิดการปะทะ เครื่องบินโบอิงบินผ่านไปด้านล่างเครื่องบินอีกลำ ลองนึกภาพการเป็นนักบินที่เห็นพื้นอยู่ตรงหน้าแทนที่จะเป็นท้องฟ้าสิ ทั้งสองลำเลี่ยงการปะทะไปได้ ชายคนนี้ช่วยชีวิตผู้คนได้มากกว่า 600 คน แต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดมาได้โดยปราศจากรอยขีดข่วน ผู้โดยสารไม่รู้เหตุที่เกิดขึ้นนี้โดยสิ้นเชิง ดังนั้นก็แทบจะไม่มีใครรัดเข็มขัดนิรภัย พวกเขาไร้กำลังขณะที่การเปลี่ยนทิศทางพาพวกเขากระเด้งกระดอนอยู่ด้านในตัวเครื่อง ด้วยแรงเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันของเครื่องบินทำให้คนจำนวนมากกระแทกหลังคาด้วยความแรงเหมือนรถชน ทุกวัตถุและคนที่ไม่ได้รัดเข็มขัดไว้ลอยตัวอยู่กลางอากาศบางคนถึงกับรู้สึกเหมือนเครื่องบินเพิ่งกระแทกลงพื้น ปาฏิหาริย์มาก มีผู้โดยสารแค่ 7 คน และลูกเรืออีก 2 คนที่บาดเจ็บสาหัส และที่เหลือมีบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้น นักบินกลับลำไปทางโตเกียวเพื่อให้ผู้บาดเจ็บทั้งหมดเข้ารับการรักษา ต้องขอบคุณการต้อนรับที่ว่องไวของทีมแพทย์ และการตัดสินใจอันน่าเหลือเชื่อและทักษะที่นักบินแสดงให้ประจักษ์ ทุกคนบนเที่ยวบินจึงรอดมาได้ ทุกครั้งที่คุณเดินทางทางเครื่องบิน คุณกำลังตอบรับการถูกเหวี่ยงข้ามท้องฟ้าด้วยอัตราเร็วที่สูงถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเปลือกโลหะอันบอบบาง รอบตัวคุณรายล้อมไปด้วยเครื่องยนต์ขนาดมหึมาที่เป็นอันตราย อยู่เหนือพื้น 10-11 กิโลเมตร แน่นอนว่าไม่มีทางที่คุณจะรอดชีวิตไปได้เลยใช่ไหม ถ้าเครื่องบินเริ่มตก การลงจอดที่อ่าวฮัดสันแสดงให้เห็นว่าทักษะของนักบินอาจข้ามผ่านความเป็นไปได้ที่ดูเหมือนยากจะเกิดขึ้นอย่างที่สุดนั้นได้ ในวันที่ 15 มกราคม คริสตศักราช 2009 เที่ยวบิน 1549 เตรียมขึ้นบินจากนิวยอร์กมุ่งสู่นอร์ทแคโรไลนา นักบินเชสลีย์ ซัลเลนเบอร์เกอร์ เป็นอดีตนักบินขับเครื่องเจ็ตที่ถูกย้ายมาสู่เที่ยวบินพาณิชย์ในทศวรรษ 80 ท้องฟ้ากระจ่างและสภาพต่างๆก็ยอดเยี่ยม นี่เป็นเที่ยวบินทั่วไปที่มีผู้โดยสาร 155 คน จนกระทั่งเรื่องที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นในเวลาแค่นาทีครึ่งต่อมา ขณะที่เครื่องบินไต่เพดานถึง 900 เมตร พวกเขาก็พบฝูงห่านป่าแคนาดา ห่านทั้งฝูงชนเครื่องบินทั้งลำ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือห่านบางตัวติดอยู่ในเครื่องยนต์ เมื่อซันเลนเบอร์เกอร์รู้ว่าเครื่องยนต์กำลังดับ เขาก็ติดต่อผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ พวกเขาสั่งให้เขากลับไปลงจอดที่สนามบิน แต่เขารู้ว่านั่นเป็นไปไม่ได้ ด้วยเครื่องยนต์ที่กำลังหยุดการทำงานและไม่มีรันเวย์ที่โล่งพอให้แล่นลง เขาต้องควบคุมสถานการณ์เพื่อช่วยชีวิตผู้โดยสารทุกคนบนเครื่อง เมื่อควบคุมเครื่องได้ไม่สมบูรณ์ เขาก็ปฏิบัติตามแนวทางปกติไม่ได้
เครื่องบินที่ไม่มีเครื่องหมายระบุตัวตนกำลังเข้าใกล้ชายฝั่งของอินโดนีเซีย มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่สงบสุขที่สุด และพนักงานอำนวยการบินก็ตื่นตระหนก เครื่องบินขับไล่สองลำพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อโจมตีเครื่องบินที่ไม่ระบุตัวตนนี้ ทุกอย่างกำลังจะจบลงอย่างเลวร้าย แต่นักบินขับไล่กลับสังเกตเห็นรายละเอียดแปลกๆอย่างหนึ่ง 1 ธันวาคม 1941 โรเบิร์ต ฟอร์ด กัปตันเครื่องบินโบอิง 314 และทีมกำลังเตรียมพร้อมสำหรับเที่ยวบินที่ยาวที่สุดบนเครื่องบินลำที่ใหญ่ที่สุดในโลก โบอิง 314 คลิปเปอร์แคลิฟอร์เนีย เป็นเครื่องบินทะเลที่มีความจุสูง มันไม่มีเกียร์ลงจอดพื้น ดังนั้นมันจึงสามารถลงจอดได้แค่บนน้ำเท่านั้น ความยาวของมันคือ 30.5 เมตร และระยะระหว่างปลายปีกสองข้างคือ 45.7 เมตร ซึ่งมากกว่าอาคาร 6 ชั้นเสียอีก บนเครื่องบินลำนี้มีร้านอาหาร พื้นที่พักผ่อน และแม้แต่ห้องที่มีเตียง แม้ขนาดของมันจะใหญ่ แต่คลิปเปอร์แคลิฟอร์เนียสามารถอยู่ในอากาศได้นานกว่า 18 ชั่วโมง กัปตันฟอร์ดไม่ได้สงสัยถึงสิ่งที่รอเขาอยู่ข้างหน้าเลย เขาขึ้นเครื่องบิน เที่ยวบินของพวกเขาออกเดินทางจากซานฟรานซิสโกไปยังโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ จุดแรกที่หยุดคือลอสแองเจลิส ซึ่งไม่มีปัญหาอะไร จุดหมายต่อไปคือเพิร์ลฮาร์เบอร์ เที่ยวบินก็เป็นไปได้ด้วยดี 7 ธันวาคม 941 เป็นเวลา 3 วันแล้วที่เครื่องบินออกจากเพิร์ลฮาร์เบอร์ขั้นตอนสุดท้ายของการเดินทางยังคงอยู่ นั่นก็คือเที่ยวบินสู่นิวซีแลนด์ ช่วงเวลานี้กัปตันฟอร์ดได้รับคำสั่งให้นำเครื่องบินกลับไปยังฐานของพันธมิตรที่ใกล้ที่สุด ไม่มีการย้อนกลับใดๆ ดังนั้นเครื่องบินจึงยังคงบินไปยังโอ๊กแลนด์ คลิปเปอร์ลงจอดอย่างปลอดภัยที่สนามบินออกแลนด์และได้รับคำสั่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ โรเบิร์ตฟอร์ดและทีมของเขาต้องทาสีทับเครื่องหมายทะเบียนและเครื่องหมายระบุตัวตนทั้งหมดบนเครื่องบิน และไปยังลากาเดีย นิวยอร์ก ซึ่งเป็นการบินข้ามโลก เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งมีความยาว 37,007 กิโลเมตร ในประวัติศาสตร์การบินทั้งหมดในตอนนั้น ไม่มีใครบินได้ไกลขนาดนี้ ทีมงานไม่มีแผนที่หรืออุปกรณ์นำทางที่ทันสมัย พวกเขาไม่รู้จักดินแดนที่พวกเขาจะบินไป พวกเขาไม่รู้ว่าจะพบอะไรระหว่างทางบ้าง และจะลงจอดที่สนามบินใด พวกเขาต้องบำรุงรักษาและซ่อมแซมเครื่องบิน แยกเชื้อเพลิง และวางแผนเส้นทางด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็แทบไม่มีเงินเลย ทันทีที่ได้รับคำสั่ง ทีมนี้ได้ไปที่ห้องสมุดโอ๊กแลนด์ พวกเขาศึกษาสมุดแผนที่ และแผนที่ทั้งหมดเพื่อสร้างแผนการบินโดยละเอียด อย่างแรกพวกเขาต้องไปออสเตรเลีย จากนั้นบินไปแอฟริกาตามแนวชายฝั่งของเอเชีย และควรจะต้องไปอเมริกา ลูกเรือทาสีเครื่องหมายทั้งหมดบนเครื่องบิน และเตรียมพร้อมสำหรับเครื่องขึ้น โชคดีที่ก่อนเริ่มงาน นายธนาคารคนหนึ่งรู้เรื่องสถานการณ์นี้ จึงให้เงิน 500 ดอลลาร์แก่พวกเขา เครื่องบินขึ้นบินแล้ว ทีมงานไม่ได้สังเกตเลยว่าพวกเขาลืมทาสีทับธงชาติอเมริกา ซึ่งไม่กี่วันต่อมามันจะช่วยชีวิตพวกเขา ก่อนออสเตรเลีย พวกเขาบินไปที่นิวแคลิโดเนีย เพื่ออพยพคนกลุ่มหนึ่งออกจากที่นั่น และส่งพวกเขาไปยังออสเตรเลีย การดำเนินการประสบความสำเร็จ ในออสเตรเลีย ทีมจำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบิน พวกเขาไม่พบการขนส่งพิเศษสำหรับบริการของคลิปเปอร์ที่สนามบินนั้น ดังนั้นลูกเรือจึงขนส่งเชื้อเพลิง 800 ถังด้วยตัวเอง และนี่เป็นรายละเอียดสำคัญ เครื่องบินโบอิ้ง 314 ไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงธรรมดา มันต้องถูกเติมเชื้อเพลิงสำหรับการบินออกเทนสูงพิเศษ ในตอนเช้าคลิปเปอร์ออกเดินทาง และมุ่งหน้าไปยังอินโดนีเซีย เที่ยวบินเป็นไปได้ด้วยดี พวกเขากำลังใกล้สนามบินแล้ว ในขณะเดียวกัน กัปตันที่ฐานที่คลิปเปอร์ควรจะลงจอดสังเกตเห็นเครื่องบินที่ไม่ระบุตัวตน เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับและมาจากไหน ไม่มีใครบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งอาจเป็นเครื่องบินศัตรูก็ได้ เครื่องบินขับไล่สองลำทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกเขากำลังเข้าใกล้คลิปเปอร์ และไม่เห็นเครื่องหมายระบุตัวตนบนเครื่องเลย นักบินขับไล่กำลังจะโจมตี แต่ทันใดนั้นพวกเขาสังเกตเห็นธงชาติอเมริกา ถ้าโรเบิร์ตฟอร์ดไม่ลืมทาสีทับธงชาติ ทุกอย่างคงจะจบลงอย่างเลวร้ายสำหรับเขาและทีมของเขา เครื่องบินขับไล่อนุญาตให้ลงจอด คลิปเปอร์ลงจอดบนน้ำ มีเรือกำลังแล่นเข้าหาลูกเรือของเครื่องบิน แต่ก็หยุดลง กลับกลายเป็นว่าเครื่องบินลงจอดในสถานที่ที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิด ดังนั้นเรือจึงไม่กล้าแล่นไปที่นั่น คลิปเปอร์เข้าใกล้ท่าเรือ และหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดนทุ่นระเบิดอย่างปาฏิหาริย์ โรเบิร์ตฟอร์ดและลูกเรือของเครื่องบินได้พบปะกันอย่างไม่มีปัญหา พวกเขาต้องพักผ่อนแบบรีบๆ แล้วออกเดินทาง แต่แล้วปัญหาใหญ่ก็ปรากฏขึ้น เครื่องบินเชื้อเพลิงหมด และที่ฐานทัพเรือมีแต่เชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเครื่องยนต์ของเครื่องบินจะทำงานกับมันได้ไหมมันอาจไหม้หรือหยุดทำงานไปเลย แต่ก็ไม่มีทางเลือก พวกเขาเติมเชื้อเพลิงธรรมดาลงไป กัปตันตัดสินใจที่จะบินโดยใช้เชื้อเพลิงเครื่องบินที่เหลือน้อยนิด และระหว่างเที่ยวบิน พวกเขาก็เปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงธรรมดา เมื่อทำแบบนี้เครื่องยนต์ของเครื่องบินเริ่มสั่นและมีเสียงดัง แต่สักพักก็สงบลง เที่ยวบินยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาบินด้วยเชื้อเพลิงอันตรายเป็นเวลา 19 ชั่วโมง จุดหมายต่อไปคือซีลอน ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเมฆ นักบินไม่เห็นชายฝั่งและสนามบิน เขาจึงตัดสินใจลดเครื่องบินลงใต้ก้อนเมฆ พวกมันบินที่ระดับความสูง 90 เมตรเหนือผิวน้ำทะเล และสังเกตเห็นวาฬขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้า เครื่องบินบินเข้าไปใกล้ และกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่วาฬ มันเป็นเรือรบศัตรู คลิปเปอร์เริ่มบินสูงขึ้นเพื่อซ่อนกลับเข้าไปในก้อนเมฆ ในที่สุดพวกเขาก็ถูกห้อมล้อมด้วยม่านสีขาวอีกครั้ง โดยได้ยินเสียงดังและเสียงระเบิดที่ด้านหลังและด้านล่างของเครื่องบิน คลิปเปอร์บินโดยมองไม่เห็นเป็นเวลา 60 นาที ในที่สุดเมฆก็จางลง และพวกเขาเห็นท่าเรือของซีลอน ทีมหยุดพักสั้นๆระหว่างทางและเดินทางต่อ ทันทีที่เครื่องบินบินขึ้น หนึ่งในเครื่องยนต์ระเบิด โชคดีที่พวกเขาไม่ได้บินไกลจากท่าเรือ ดังนั้นพวกเขาจึงประสบความสำเร็จในการลงจอดและซ่อมเครื่องยนต์ คลิปเปอร์ยังคงดำเนินการภารกิจต่อไป ตอนนี้ทีมของโรเบิร์ตฟอร์ดบินบนเหนือพื้นดินเป็นส่วนใหญ่ สิ่งนี้มีความเสี่ยงมาก เนื่องจากเครื่องบินไม่มีเกียร์ลงจอด และไม่สามารถลงจอดบนพื้นแข็งได้อย่างปลอดภัย ในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงคองโก ที่มีช่วงเวลาที่ดีที่นี่ พวกเขาได้พักผ่อน ฟื้นฟู และที่สำคัญที่สุดคือได้เชื้อเพลิงสำหรับการบินออกเทนสูง สิ่งต่างๆกำลังเป็นไปด้วยดี แต่ยังมีบททดสอบอื่นๆรออยู่ข้างหน้า ตอนนี้นักบินจะต้องบินให้ไกลที่สุดในการเดินทางของพวกเขา จุดหมายต่อไปคือเมืองท่าในบราซิล และระยะทางไปคือ 5,632 กิโลเมตร ข้ามมหาสมุทร ระยะการบินสูงสุดของโบอิ้งคือ 5,900 กิโลเมตร การออกนอกเส้นทางหรือลมกระโชกแรง สามารถทำให้เครื่องบินไม่สามารถไปถึงท่าเรือได้ง่ายๆ ด้วยความกังวล ลูกเรือเติมเชื้อเพลิง และโหลดเชื้อเพลิงเพิ่มเติมขึ้นเครื่องบิน พวกเขาออกจากคองโกไปตามแม่น้ำแคบๆ ในขณะนี้นักบินสังเกตเห็นว่าแม่น้ำอยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโล โดยมีน้ำตกด้วย เครื่องบินต้องขึ้นไปที่ระดับความสูงอย่างด่วน แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เชื้อเพลิงเพิ่มเติมจำนวนมากทำให้คลิปเปอร์บินต่ำลง เครื่องบินกำลังเข้าใกล้น้ำตก ในวินาทีสุดท้าย เครื่องบินสามารถขึ้นสู่ความสูงที่ต้องการได้ แต่ถึงแม้หลังจากผ่านน้ำตกไปแล้ว โบอิ้งก็ยังไม่สูงพอ มันลอยอยู่เหนือหน้าผาหินริมชายฝั่ง ความเอียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ โชคดีที่พวกเขาสามารถผ่านพ้นอันตรายไปได้ เครื่องบินขึ้นสู่ความสูงที่ต้องการได้สำเร็จ ระหว่างที่บินจากคองโกไปบราซิล ลูกเรือทำลายสถิติใหม่ในการอยู่บนอากาศ 23 ชั่วโมง 35 นาที ลูกเรือที่เหนื่อยล้าลงจอดที่เมืองนาตาล หลังจากรอคอยมา